สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพุธที่ เจ็ด มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นผือไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ มีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยค่ะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่บริเวณของเกาะไหหลำประเทศจีนและอ่าวตังเกีย ประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงค่ะพัดปกคลุมบริเวณของทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ ต่อไปเป็นลมมรสุมค่ะจะเจอกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยค่ะ ต่อไปเป็นภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวลีค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งนอกนะคะตรวจพบเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนนะคะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางในบริเวณของจังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ภาพเรดาร์สถิงพระค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างนะคะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงหนักในบริเวณของจังหวัดนครศรีธรรมราชและบริเวณของในทะเลอ่าวไทยค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ สามสิบหกจุดศูนย์ องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา และอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ที่ ยี่สิบสามจุดแปด องศาเซลเซียส ที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ต่อไปเป็นการรายงานฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ว่าตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าและว่าจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ โดยบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกนะคะ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายตัวค่ะ โดยปริมาณฝนสูงสุดที่วัดได้นะคะ คือ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศของวันนี้นะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งนอกนะคะ จะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่และมีฝนหนักบางแห่งทางตอนบนของภาคค่ะ ไปดูรายจังหวัดกันนะคะ เพชรบุรี พัทลุง สงขลา ยะลา นราธิวาส ปัตตานีนะคะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ ประจวบ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชค่ะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนหนักบางแห่งค่ะ โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงค่ะ ต่อไปเป็นคลื่นลมค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะคะ จะเจอกับคลื่นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ที่มีความเร็วลม ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งทะเลไปจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะ จะเจอกับคลื่นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ที่มีความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งไปจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ค่ะต่อไปเป็นการคาดหมายสภาวะอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งออกตอนบนนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ มิถุนายนนะคะ จะมีเมฆเต็มท้องฟ้าค่ะกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบสาม นะคะ จะมีเมฆมากค่ะ และจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ ต่อไปเป็นบริเวณภาคใต้ฝั่งออกตอนล่างนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสาม นะคะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะ และมีเมฆมากค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอจบการพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งโน้นนะคะ และพบกันใหม่ตอนเช้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจ